สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกๆท่านเลยพบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์พี่ๆน้องๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะขอพูดถึงรายนามพระเกจิคณาจารย์ที่มาร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลนะของวัดโฆสิตารามย้อนยุคหลวงพ่อกวยชุตินทโลในปีพ.ศ. 2560ถ้าเราจะพูดถึงวัตถุมงคลย้อนยุคของวัดโฆสิตารามที่เขาสร้างออกมาเนี่ยนะมีหลายๆคนถามผมมาเหมือนกันนะว่าปีหนึ่งเนี่ยทางวัดสร้างกี่รุ่นนะครับนะ1ปีเนี่ยทางวัดโฆสิตารามเนี่ยจะสร้างวัตถุมงคลย้อนยุคที่จัดสร้างเองโดยวัดโฆสิตารามสร้างเองโดยตรงของวัดเลยเพียงปีละ1รุ่นเท่านั้นนะครับนะแล้วก็จะมีพิธีพุทธาภิเษกครั้งยิ่งใหญ่เลยนะ1ปี1ครั้งที่อุโบสถนะของวัดโฆสิตารามนะครับนะในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะขอพูดถึงรายนามพระเกจิคณาจารย์ที่มาร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลปีพ.ศ. 2560 ที่อุโบสถวัดโฆสิตารามนะจัดขึ้นในวันที่ 5 เมษายนปีพ.ศ. 2560 เป็นวาระพิธีใหญ่นะเชิญเกจิคณาจารย์ถึง 9 ท่านมาร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกในวัตถุมงคลรุ่นนี้ นะเกจิคณาจารย์ท่านที่ 1 ที่มาร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลในรุ่นนี้นั่นก็คือหลวงพ่อพาวัดโคกดอกไม้หลวงพ่อพาวัดโคกดอกไม้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมากในจังหวัดชัยนาทและที่สำคัญท่านได้ร่ำเรียนวิชาอาคมกับหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโฆสิตารามนะและปีพ.ศ. 2560 นี้ท่านก็ได้มาร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลย้อนยุคของหลวงพ่อกวยชุตินทโลด้วยณปัจจุบันนี้หลวงพ่อพระวัดโคกดอกไม้เนี่ยท่านได้มรณภาพไปแล้วในปีพ.ศ. 2562 เกจิคณาจารย์ท่านต่อมาท่านที่2นั่นก็คือหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอณปัจจุบันนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่นะอยู่ที่วัดท่าสมอจังหวัดชัยนาทท่านก็เป็นอีกหนึ่งเกจิคณาจารย์ที่ได้ร่ำเรียนวิชาอาคมมากับหลวงพ่อกวยชุตินทโลณปัจจุบันนี้นะท่านก็ยังมีชีวิตอยู่เผื่อใครมีโอกาสเดินทางไปจังหวัดชัยนาทนะก็ลองแวะไปที่วัดท่าสมอไปกราบนมัสการท่านได้ เกจิคณาจารย์ท่านที่3นะมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมากนั่นก็คือหลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วโอ้โหนะพูดชื่อนี้มาผมว่าหลายๆคนคงจะรู้จักนะเป็นอย่างดีนะครับนะเกจิคณาจารย์ท่านต่อมานั่นก็คือหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนนะก็ถือว่าเป็นสุดยอดเกจิอีกหนึ่งท่านแห่งยุคเลยนะครับนะก็ ท่านชอบไปปลุกเสกด้วยกันนะครับนะก็มีหลวงพ่อรวยหลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อพูนนะมักจะไปปลุกเสกวัตถุมงคลด้วยกันอยู่บ่อยๆแต่ในพิธีนี้หลวงพ่อรวยวัดตะโกท่านไม่ได้มานะครับนะเกจิคณาจารย์ท่านต่อมาท่านที่5นั่นก็คือหลวงพ่ออั้นนะครับนะวัดธรรมโคศกนะหรือว่าวัดโลงโคนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกจิคณาจารย์นะที่ ได้มาร่วมปลุกเสกในวัตถุมงคลปีพ.ศ. 2560 นี้ด้วยนะเกจิคณาจารย์ท่านต่อมาท่านที่6หลวงพ่อเสน่ห์วัดพันศรีหลวงพ่อเสน่ห์วัดพันศรีนี่ก็ท่านก็มาปลุกเสกวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยชุตินทโลย้อนยุคในหลายๆรุ่นเหมือนกันนะวัตถุมงคลโดดเด่นของท่านเลยก็คือนางเงาะเรียกทรัพย์นะครับนะเหรียญแล้วก็พระรูปหล่อรุ่นต่างๆของท่านล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเกจิคณาจารย์ท่านที่7ที่มาร่วมปลุกเสกในวัตถุมงคลรุ่นนี้นะผมว่าพูดชื่อไปหลายๆคนรู้จักเลยนั่นก็คือหลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอกณปัจจุบันเนี้ยหลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอกท่านมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมากนะท้าวเวสสุวรรณของท่านนะณปัจจุบันเนี้ยโอ้โหมีประสบการณ์ดีแล้วก็มีการกล่าวขานถึงท้าวเวสสุวรรณของหลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอกนำมากพอสมควรเหมือนกันนะเกจิคณาจารย์ท่านที่8นะก็คือหลวงพ่อกำจัดวัดป่าสักนะผมว่าหลายๆคนรู้จักเป็นอย่างดีเพราะว่าท่านก็มาร่วมปลุกเสกในหลายๆวาระพิธีนะของ ทางวัดโฆสิตารามนะครับและเกจิคณาจารย์ท่านสุดท้ายท่านที่9ก็คือหลวงพ่อบุญลือวัดธรรมโสพลก็เป็นเกจิคณาจารย์ท่านที่9ท่านสุดท้ายที่มาร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกในวัตถุมงคลปีพ.ศ. 2560 นี่ก็คือลายนามเกจิคณาจารย์ทั้งหมด9ท่านที่มาร่วมอธิษฐานจิตวัตถุมงคลนะครับนะ ย้อนยุคนะปีพ.ศ. 2560 นะที่วัดโฆสิตารามณอุโบสถนะครับของวัดโฆสิตารามถือว่าเป็นอีกหนึ่งของดีอีกหนึ่งรุ่นเลยนะที่มีประสบการณ์เยอะมากนะก็ลองไปดูแล้วกันเผื่อใครมีนะวัตถุมงคลรุ่นนี้ก็จะได้พอรู้นะเป็นแนวทางว่ามีเกจิคณาจารย์ท่านไหนมาร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นนี้บ้างนะครับนะครั้งหน้านะเราจะเอาเรื่องราวสาระดีๆอะไรมาแนะนำหรือประสบการณ์จริงเรื่องไหนนำมาพูดคุยให้ฟังนะก็เดี๋ยวรอพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับนะกับการบูชาวัตถุมงคลนะหลวงพ่อกวยชุตินทโลเพราะนะตอนนี้ มีหลายๆคนนะรับโชคนะจากการขอพรขอบารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโลกันค่อนข้างเยอะมากพอสมควรนะเดี๋ยวคราวหน้าเราจะประสบการณ์จริงนะเกี่ยวกับเรื่องการ ขอโชคขอลาภหลวงพ่อกวยนะมาเล่าให้กับพี่ๆน้องๆได้ฟังและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ